สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทย นะครับ จะพาทุกท่านไปชม วัวลานแล้วก็แม่เหล่าวัวลาน นะครับอีกคอกหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรี นะครับ ซึ่งคอกนี้ก็ น่าจะเป็น ที่รู้จักของ วงการวัวลานเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นคอกอีกคอกหนึ่งที่ มีแม่เหล่าวัวลานแล้วก็มีวัวลาน เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็เหล่านี้ผมก็ได้ติดตาม นะครับเพื่อที่จะ มาพูดคุยนะถึง แม่เหล่าวัวลานและก็วัวลานของท่าน มานานแล้วนะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ครับแม่เหล่าวัวลานที่ จะพาทุกท่านไปชมนะครับวันนี้ก็เป็นเหล่า สมบัติฟาร์มนะครับ แม่เหล่าวัวลานและก็วัวลาน ซึ่งก็ทุกท่านน่าจะรู้จักดี นะครับเพราะว่าเหล่านี้ก็ เป็นเหล่าอีกเหล่าหนึ่งนะครับที่ มีแม่เหล่าวัวลานนะครับจำนวนมากนะครับ เมื่อกี้ก็เจอเสี่ยยีนะครับซึ่ง ประสานงาน ในการ พูดคุยในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยยีมากๆที่กับบ้าน อึ่งหูดอนนะครับนี่อึ่งหูดอน ที่บอกนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านไปชม แม่เหล่าวัวลานและก็วัวลาน ของสมบัติฟาร์มนะครับ